สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านพานุรักษ์การเกษตร วันนี้เรานำสินค้าเครื่องอัดฟางรุ่นซุปเปอร์จิ๋วมาส่งมอบที่ชายแดนไทยลาวนะคะอาลูกค้าอยู่ที่แขวงสาละวัน สปป.ลาวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าฝั่งสปป.ลาว ที่ไว้วางใจสินค้าเครื่องอัดฟางไทยของร้านเรา เครื่องอัดฟางไทยรุ่นซุปเปอร์จิ๋วรุ่นนี้นะคะ มีขนาดความกว้างของก้อนฟางอยู่ที่ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า เซนติเมตร สามารถกำหนดความยาวได้ตามต้องการ และเครื่องอัดฟางรุ่นซุปเปอร์จิ๋วตัวนี้ใช้งานกับเครื่องยนต์เบนซินตั้งแต่ หกจุดห้า แรงม้าขึ้นไปนะคะ แล้วตามในคลิปนี้นะคะ เรากำลัง เคลื่อนย้ายสินค้าจากรถขนส่งของทางร้านไปสู่รถขนส่งของ ขนส่งที่บริการส่งอยู่ที่ชายแดนสปปนะคะ สปป.ลาว ชายแดนไทยลาวนะคะ เขาจะนำสินค้าของเราเข้าไปให้ลูกค้าที่ฝั่งด้านในสปป.ลาวนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างมากเลยที่ไว้วางใจสินค้าเครื่องอัดฟางไทยของร้านเราขอบคุณมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่รายละเอียดที่ทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปได้เลยนะคะ หรือตามรายละเอียดที่ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ปนไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟาง กรุณาอัดจระบีและกดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ